กูจะสะกดวิญญาณมันก่อน ไอ้บุญ หลังจากเนี้ยมึงก็จับตัวมันได้
อุ้ย ไอ้สิงห์มึงพาตัวมันเลยเหรอ
ต้องทักทายทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ลุงสิงห์กับน้าบุญเนี่ยจะทำการไปอัญเชิญ จะไปสะกดวิญญาณของไอ้ปอบเขมรตัวนั้น เพื่อที่ว่าจะเอาไปให้ท่านฤาษีเนี่ยจัดการ ตอนเนี้ยก็จะต้องเดินทางไปยังป่าช้า ดูเหมือนกับว่า ไอ้ปอบเขมรตัวนั้น มันเนี่ยกำลังจะรอพวกเรา ไอ้บุญ
อะไร
มึงเตรียมตัวให้ดีๆนะ
เออ กูเข้าใจแล้วที่มึงพูดอะ
เดี๋ยววันเนี้ยเราเนี่ยจะต้องจับตัวไอ้ปอบเขมรตัวนั้น เอาไปให้ท่านฤาษีให้ได้ มึงเข้าใจใช่ไหม
เออ กูเข้าใจแล้ว
ดี เดี๋ยวลุงอ่ะจะต้องรีบเดินทางไปแล้ว ก่อนที่มันจะมืด เพราะว่าจะต้องทำการพิธีเพื่ออันจะสะกดวิญญาณของไอ้ปอบเขมรตัวนั้น
รีบเดินทางเลย
ไป เดี๋ยวเราจะไปกันเลย เดี๋ยววันเนี้ยจะต้องจับตัวไอ้ปอบเขมรตัวนั้นมาให้ได้ มึงเข้าใจใช่ไหม
เออ มึงอะรีบ
ไปที่เดิมเลย ที่ที่พวกกูทำพิธีเมื่อวานน่ะ
มึงรีบเดินมาเถอะ
มึงได้เอาของที่กูสั่งให้มึงเอามาไหม
เออ กูเอามาแล้ว มึงไม่ต้องพูด
เดี๋ยววันเนี้ยจะต้องทำให้สำเร็จนะ เพราะว่าท่านฤาษีเนี่ยรับให้เราเนี่ยมาทำโดยเฉพาะ มึงเข้าใจใช่ไหม
กูเข้าใจ คำพูดมึงกูฟังได้ตลอดทุกเวลาแน่นอน
ดี งานเนี่ยยังไงต้องทำให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้น มันทำให้ไอ้นกเนี่ยตายเปล่าๆ
เออ กูเข้าใจที่มึงพูดแล้ว ว่ากูต้องทำอะไรบ้าง
ดูเหมือนกับว่ากูสัมผัสได้ว่า ไอ้ปอบเขมรตัวนั้น มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ คงอีกไม่นานเนี่ย ก็จะเจอตัวมันแล้วนะ
เอา รู้ได้ไงว่ามันอยู่แถวนี้
ข้ารู้สิ
ก็ถ้าใกล้จะถึงก็ต้องบทระวังแล้วว่าถ้าเขารู้ตัวว่ามันเข้ามา เดี๋ยวมันจะสงสัยว่าเรามาล่ามัน
ไม่ต้องห่วง ยังไงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่ายังไงกูจะสะกดวิญญาณมันให้ได้
เออ แล้วแต่มึง เดี๋ยวกูช่วยอ้อมมือให้ช่วยได้ น้องให้ถึงนี่เนาะ
นี่ ข้างหลังนู่นก็ถึงแล้ว เดินไปข้างหน้านู่นอีกนิดนึง มึงตามกูมาไอ้บุญ
มึงไปก่อนเลย กูขออยู่หลัง
มึงนำหน้ากูไป
เออ กูเข้าใจแล้ว เอาจริงๆนะมึงก็ต้องเชื่อฟังกูด้วย มึงพูดเยอะกูก็ขี้เกียจพูดเหมือนกัน
โอ้กูโดนอีกแล้วว่ะ
กูรู้ว่ามึง ล้างแค้นให้ไอ้เจ้านกกูก็เหมือนกันแต่กูขออย่างเดียวว่ามึงอย่าพูดมากมันน่ารำคาญเหลือเกิน
นี่ไอ้บุญมึงไม่โดนกัดเลยเหรอวะ
อะไรกัน
ทำไมกูเดินเข้ามาทีไรกูโดนกัดตลอดเลย มึงดูดิตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ต่อยขากู
ก็วันมึงทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับทำอะไรไม่ดี เดี๋ยวก็ถึงแล้วกูหาที่ทำพิธีก่อน
กูทำดีตลอด
เอาละ เดี๋ยวทำตรงนี้เลย
อย่าบอกนะมึง
เดี๋ยวไอ้บุญกูเนี่ยจะต้องจุดไฟก่อน
เออกูเข้าใจได้ตอนนี้กูก็ถึงกล้องให้มึงดู มึงรีบทำอะไรให้เสร็จๆเลย เพราะตอนนี้มันเริ่มจะมืดละ กูไม่ชอบอะไรอยู่ตอนมืดๆอยู่ด้วย กลางคืนมันสัตว์เยอะ สัตว์โหดร้าย เสร็จยังวะทำไมมึงช้าจัง
ที่นี่มึงก็เข้ามาใกล้ๆกู เร็วๆ
กูก็อยู่ไกลมึงมึงก็ท่องอะไรเลยทำพิธีที่มึงต้องทำอ่ะ
เข้ามาในวงนี้ถ้ามันมามันจะได้เข้ามาไม่ได้ แบบนึง
ก็อันนี้คือ
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าต่อไปเนี้ย
เทียนะ
สิ่งที่กูทำมันคืออะไร ผลลัพธ์มันจะออกมาในภายหลัง หลังจากนี้ห้ามออกจากวงนี้มึงได้ยินใช่ไหม
เออ
ทีนี้มึงก็นั่งใกล้ๆกู
มึงจะสวนแล้วใช่ไหม กูขอนั่งเนี้ยแหละ มึงก็ท่องเอาเลย กูก็ จะฟังมึงพูดเหมือนกัน ก็ตอนนี้ ลุงสิงห์ก็ กำลังจะ ท่องน้ำมนต์นะ เพราะว่าจะเพื่อให้ไอ้ผีปอบให้
ขอดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้จนดลบันดาลให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อ
ตุน
ปราบไอ้ปอบตัวนี้ให้ได้ในวันนี้ เดี๋ยวมึงรอสักพักหนึ่ง มันก็จะเดินมาเอง คอยดูข้างหน้านู้น
ข้างหน้านู้นเหรอลุง
เดี๋ยวมึงคอยดูไว้นะไอ้บุญ หลังจากเนี้ย อีกไม่นานเนี่ยมันเนี่ยก็จะเดินมาทางนู้น
เออ
มึงคอยจับตามองไว้ให้ดี
กูถ่ายไว้อยู่ แล้วมันจะออกมาตอนไหน
อีกสักพักหนึ่งก็คนออกมาแล้วแหละ
รอนานหรือเปล่า
ไม่นาน
กูไม่
กูรู้ว่ามันกำลังจะเดินมา
ถ้ามาก็มึงก็จัดการนะกูขอ
ไม่ว่ายังไงมึงก็ห้ามออกจากวงที่กูขีดไว้มึงได้ยินใช่ไหม
กูเข้าใจแล้ว มันยังไม่ออกมาเลย
มึงคอยดูดีๆมันกำลังเดินมา
กูถ่ายไว้อยู่แต่มันยังไม่ออกมาเลย เฮ้ยลุงสิงมันมาแล้ว ลุงสิง
มึงมาสักทีนะ
มันมาแล้ว
มึงใช่ไหม
ใครเห็นบ้าง
ก็ถามพวกมึงเนี่ยไปไกลเลยนะมึง
มันอยู่ข้างหน้านู่นนะเห็นไหม ลุงสิงจะเอายังไง
มาสักทีนะมึง
อาคมมึงเนี่ย ไปถึงนู่นเลย สัมผัสได้
ผมขออยู่ล่าง
มึงอย่าออกไปจากข้างนอกดีไหม
กูอยู่ล่างมึงอะกูขออยู่ล่างมึง
ห้ามออกไปข้างนอกไม่ว่ายังไง
กูไม่ได้ออกเนี่ยกูอยู่ล่างแค่ล่างมึงอะ
มึงมาแล้วใช่ไหมไอ้ปอบเขมร
มึงมีอะไรกูวะ
มึงบอกกูมา มึงบอกกูมาทำไมมึงเอาทำร้ายคนอื่น ที่ไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วมึงไปทำร้ายไอ้เจ้านกทำไม ฮะ
กูต้องตอบมึงเหรอวะ
มึงต้องตอบยังไงวันนี้มึงก็ได้รู้ว่าสิ่งที่มึงทำไป มันเป็นกรรม
มึงทำให้
อุ้ย พวกมึงมาฆ่ากูให้ได้ก่อน
วันนี้แหละกูจะจับมึงให้ได้
มึงทำให้
หน้าอย่างพวกมึงเนี่ย ทำอะไรกูได้
มึงท้าทายกูใช่ไหม ไอ้ปอบเขมรมึงบอกกูมาใครเป็นคนส่งมึงมาตรงนี้
ก็บอกมึงไปแล้วไง อยากได้ก็มาเอาจากกูเอง
แล้วมึงทำร้ายไอ้เจ้านกทำไม
มันเป็นเรื่องของกู
แล้วไอ้เจ้านกมันทำอะไรใส่มึงฮะ ไอ้เจ้านกมันได้จากพวกกูไปแล้ว
ไอ้บุญ
อะไร
มึงเงียบก่อน
จะทำอะไร ไอ้สิง อย่าบอกนะมึงจะใช้คาถาเนี่ย บทเนี่ยมึงจะเอาจริงดิ กูว่าบทนี้เนี่ย จะทำให้ไอ้ผีปอบขยับไม่ได้
ดูว่ามึงเนี่ย
ไอ้บุญ
อะไร
มึงไม่ต้องพูดอะไรหลังจากนี้ อยู่เงียบๆก็พอ ได้ยินใช่ไหม
กูเข้าใจ กูเข้าใจ พอ กู
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
กูดูเหมือนว่ามึงเนี่ย จะวางอาคมเส้นเอาไว้ ฉลาดดีไม่เบานี่หว่า
หลังจากนี้ มึงกับกูมาเคลียร์กันให้จบ
มึงออกมาจากวงแดงมึง
เดี๋ยวมึงคอยจับตามองไว้นะ
มึงจะทำอะไร ไอ้สิง มันยังไม่ไปเลย ทุกคน มันยังไม่ไปเลยเด้อ ไอ้สิง อุ้ย มันเป็นไร ไอ้สิง อย่าบอกนะ มันโดนไอ้ที่มึงท่องแล้ว ขยับไม่ได้
เข้ามาจับตัวมันเร็ว
มึงจับดิ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทธัสสะ
กูคอยอยู่หลังมึง มึง กูถือกล้องมึง กูจับมึงไม่ให้ได้ กูจับมึง ตัวมันไม่ได้ดิ มึง
เดี๋ยวกูจะสะกดวิญญาณมันก่อน ไอ้บุญ หลังจากเนี้ยมึงก็จับตัวมันได้
อุ้ย ไอ้สิง มึงผ่าตัวมันเลยเหรอ
มึงทำอะไร
ไอ้สิง
เฮ้ย มาเอาตัวมันไป มันหมดฤทธิ์แล้ว เดี๋ยวกูจะเอามันไปให้ท่านฤาษี มันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย มึงเข้าไปจับมันมา เร็วๆ
ได้ละ
เอามันมา
ก้มลง เดินดีๆ มึงบอกมาว่ามึงไปทำอะไรเจ้านกฮะ ทำไมมึงทำอะไรกับเจ้านก มันทรมาน ไอ้เจ้านกมันก็ได้จากพวกกูไปแล้วอะ นั่งลง
เดี๋ยวเฝ้ามันไว้ก่อนนะ
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
มึงไม่ต้องรู้ มึงเฝ้ามันไว้ อย่าให้มันไปไหน ตอนนี้มันไม่มีฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย มึงเข้าใจใช่ไหม มึงไม่ต้องไปกลัวมัน คอยดูมันไว้ มึงเอามีดไป คอยเอามีดเนี่ยใกล้ๆตัวมึงไว้ เพราะว่ามีดเนี่ยมันมีอานุภาพแรง มันไม่กล้าทำอะไรมึงถ้ามีมีดอยู่กับตัวมึง
อืม
ได้ยินใช่ไหม
เข้าใจ
เอามีดเนี่ยเก็บติดตัวมึงไว้ ตอนเนี้ยต้องรอเทียนดับก่อนถึงจะออกจากป่านี้ได้ กูจะต้องเฝ้าเทียนเนี่ยให้ดับ มึงเอาตัวมันไปก่อน ไป เอาตัวมันกลับไปก่อน
เอาตัว
ถือมีดไปด้วย
มันไปไหน
เอาตัวมันกลับไปที่หมู่บ้านไป
ลุกขึ้น
กูจะต้องเฝ้าเทียนนี้ให้ดับ มึงอย่าเตะให้มันล้มนะ
ไปน้องแทงหลังเนี่ย
ไป
เออ
อย่าให้มันหนีไม่ได้นะ
เฮ้ย
เอามีดเนี่ยติดตัวไว้ตลอด
มา ทีนี้
กูจะเฝ้าเทียนให้ดับ กูจะตามมึงออกไปทีหลัง
ไป มึงนี่แทงหลังเนี่ย
จบเรื่องสักทีนะมึง ไอ้ปอบเขมร มึงคิดว่ามึงจะสู้อำนาจกูได้ใช่ไหม
ไป แล้วมึงจะตามมาตอนไหน
กูรอเทียนดับอยู่
เอามาด้วย
มึงโดนกูปราบสักจนได้นะไอ้ปอบเขมร เดี๋ยวอีกไม่นานกูจะไปหาอาจารย์คนที่ส่งมึงมา รีบไปเร็วๆก่อนที่มันจะมืด ไอ้บุญ ทุกคนตอนเนี้ยลุงเนี่ยได้ปราบไอ้ปอบเขมรตัวนั้นได้แล้วนะ หลังจากเนี้ยพรุ่งนี้ ลุงสิงห์เนี่ยจะเอาไอ้ปอบเขมรตัวนั้นไปให้ท่านฤาษีเนี่ยจัดการต่อเพราะว่า หน้าที่ของลุงเนี่ยก็มีแค่นี้แหละ หลังจากเนี้ยลุงเนี่ยต้องรอให้เทียนเนี่ยมันดับก่อนไม่เช่นนั้น จะออกไปจากป่านี้ไม่ได้ลุงเลยต้องส่งให้ไอ้บุญเนี่ยพาไอ้ปอบเขมรตัวนั้นกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อเอาไปให้ท่านฤาษีก่อน ลุงเนี่ยได้แก้แค้นให้ไอ้นกเสร็จแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่า ระหว่างทางที่ลุงเดินมาเนี่ยลุงโดนอะไรก็ไม่รู้กันมาตอนเนี้ยมันบวมใหญ่มากเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเทียนเนี่ยก็จะดับหมดแล้วแหละ นี่ก็เป็นเทียนที่ลุงเนี่ยที่ต้องนั่งเฝ้ามันเหลือดอกเดียวจาก3ดอก ตอนเนี้ยมันกำลังจะดับลง ถ้าเทียนดับเนี่ยเดี๋ยวลุงเนี่ยก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวพรุ่งเนี่ยลุงเนี่ยจะพาไปดูว่าท่านฤาษีเนี่ยจะทำอะไรกับปอบตัวนั้น เฮ้ยข้าเหนื่อยจริงๆเลย วันๆต้องมาเจอแต่ไอ้พวกนี้ สร้างแต่ปัญหา แถมยังมาต้องพรากชีวิตคนไปอีกด้วย ช่างเวทนาจริงๆเลย เสร็จแล้ว ทุกคนตอนเนี้ยนะ ลุงเนี่ยก็หล่อเทียนเนี่ยจนดับตอนเนี้ยลุงเนี่ยจะต้องเดินทางออกจากป่าช้าเพื่อกลับไปยังหมู่บ้านนะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงเนี่ยก็ต้องไปแล้ว ไอ้บุญ มึงกลับไปส่งมาแล้วใช่ไหม ดี เดี๋ยวข้าเนี่ยก็กลับแล้ว ท่านฤาษีว่าไงบ้าง
มึงก็ปิดกล้องกันเลย เพราะว่าพวกกูก็ต้องรีบเดินทางต่อเพราะมันใกล้จะมืดแล้ว
เออ